ตะลุยโจทย์แคลคูลัสกัน ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลย ข้อ สาม จงหาค่าลิมิตต่อไปนี้นะคะ เมื่อเด็กๆต้องการหาค่าลิมิตวิธีการก็คือให้นำตัวที่เข้าใกล้นะคะ แทนที่ลงไปใน x ทุกตำแหน่ง ซึ่งปรากฏว่าในที่นี้เมื่อแทนค่า x ลงไปแล้ว ปรากฏว่าทำให้เกิด ศูนย์ส่วนศูนย์ ดังนั้นเด็กๆจึงตอบเลยทันทีไม่ได้นะคะ ต้องไปจัดรูปก่อนค่ะ คราวนี้วิธีการจัดรูปนะคะ ครูส้มให้ข้อสังเกตก้อนนี้นิดนึงค่ะ ก้อนนี้ก็ยังคงต้องใช้สมบัติเลขยกกำลังนั่นคือแยกออกมาเป็น สาม กำลัง x คูณกับ สาม ยกกำลัง หนึ่ง นั่นเองนะคะ เพราะเลขฐานเดียวกันคูณกันให้นำเลขชี้กำลังมาบวกกัน ดังนั้นหากพิจารณาแล้วเราจะได้เป็น สาม กำลัง x คูณ x ลบกับ สาม กำลัง x คูณ สาม ส่วนด้วยรากที่ สาม ของ x ลบสอง ลบหนึ่งนะคะ เป็นเทคนิคในการทำโจทย์รากที่ สาม นะคะ เด็กๆ ให้เด็กๆใช้สูตรหน้ากำลังสามลบหลังกำลังสามค่ะ จะเกิดจากหน้าลบหลังคูณกับหน้ากำลังสองบวกหน้าหลังบวกหลังกำลังสอง ซึ่งในที่นี้ครูส้มมีหน้าคือรากที่สามของ x ลบสอง และหลังคือหนึ่งนะคะ ดังนั้นเรามีก้อนของหน้าลบหลังเรียบร้อยแล้วค่ะ จึงคอนจูเกตด้วยก้อนของหน้ากำลังสอง นั่นก็คือรากที่สามของ x ลบสองกำลังสองบวกหน้าก็คือรากที่สามของ x ลบสองคูณกับหลังคือหนึ่งบวกหลังก็คือหนึ่งยกกำลังสองนั่นเองนะคะ ทั้งบนและล่าง จากนั้นสังเกตก้อนล่างนะคะ จะได้เป็นหน้าลบหลังคูณกับหน้ากำลังสองบวกหน้าหลังบวกหลังกำลังสองเรียบร้อยแล้ว ซึ่งสามารถแปลงร่างได้เป็นหน้ากำลังสามลบหลังกำลังสามค่ะ เพื่อให้รากที่สามของเรานั้นหายไป ดังนั้นก้อนข้างบนเห็นว่าเรามีตัวร่วมอะไรดึงออกมาเลยค่ะ นั่นก็คือ สาม กำลัง x คูณกับ x ลบสาม ส่วนก้อนด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นเหลือเพียงหน้ากำลังสามหน้ากำลังสามนะคะ ก็คือเหลือ x ลบสองค่ะ เพราะว่ายกกำลังสามรากที่สามก็หายไปนะคะ แล้วก็ลบกับหนึ่ง ดังนั้นก้อนล่างตรงนี้ค่ะ จัดรูปใหม่เขาก็จะกลายเป็น x ลบสามนั่นเอง ซึ่งเมื่อเขาเป็น x ลบสามก้อนนี้กับก้อนนี้ก็จะตัดกันได้หมดไปนะคะ ดังนั้นเราจะเหลือเพียงแค่ สาม กำลัง x คูณกับรากที่สามของ x ลบสองกำลังสองบวกรากที่สามของ x ลบสองและบวกหนึ่งนะคะ ซึ่งก้อนนี้เราสามารถหาค่าลิมิตได้แล้วค่ะ เพราะว่าตัวที่ทำให้ส่วนเป็นศูนย์นี้หายไปแล้ว ดังนั้นอยากหาค่าลิมิตก้อนนี้เด็กๆก็แค่แทน x นะคะ ด้วย สาม ลงไปค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะได้คำตอบเป็น สาม ยกกำลังสาม คูณกับรากที่สามของสามลบสองกำลังสองบวกรากที่สามของสามลบสองบวกหนึ่งนะคะ ก็จะกลายเป็น สามกำลังสามคูณหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่ง ดังนั้นข้อนี้จะตอบ สามกำลังสามคูณสาม นั่นก็คือ แปดสิบเอ็ด นั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ อย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียน และพบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Fall into you.